สวัสดีครับ ผมชื่อ Jumper นะครับ เป็นหมาขนเกือบดำผมเกือบหงอกแบบนี้ครับ วันนี้คุณแม่ก็จะพาน้องมาลองว่ายน้ำในสระเป็นครั้งแรกค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ว่าน้องจะยังไง ตอนนี้ดูท่าทางจะตื่นเต้นมากเลยนะ ข้อดีของการพาน้องหมามาออกกำลังกายเนี่ย คือจะทำให้เขารู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ทำให้เขาสุขภาพดีขึ้น กล้ามเนื้อของเขาได้ออกกำลังได้แข็งแรงขึ้น นอกจากการวิ่งเล่นโดยทั่วไปแล้วเนี่ย แนะนำเลยกับการว่ายน้ำนะคะ ตอนนี้ Jumper ก็เริ่มลงน้ำไปแล้วค่ะ แรกๆก็ยังดูกล้าๆกลัวๆดูกังวลอยู่ โดยมีพี่เลี้ยงนะคะ คอยเป็นกำลังใจให้ ค่อยๆพาน้องว่ายน้ำไปนะคะ มาว่ายน้ำที่นี่คือไม่ต้องห่วงเลย พี่เลี้ยงเขาจะดูแลอย่างใกล้ชิด แล้วก็น้องหมาทุกตัวนะ เขาจะใส่เสื้อชูชีพให้ แรกๆก็จะเริ่มฝึกให้ตีขาในน้ำก่อน พี่ๆเขาก็ยังไม่ทันได้ปล่อยน้องให้ว่ายแบบอิสระ จริงๆแล้วเนี่ยผู้ปกครองท่านไหนที่อยากจะเล่นน้ำกับน้องก็สามารถเล่นน้ำกับน้องได้เลยนะ ยิ่งดีไปอีกเพราะว่าน้องจะมีความมั่นใจมากขึ้น ถ้าเกิดว่าเจ้าของตัวเองเนี่ยลงเล่นน้ำด้วย พอเจ้าของอยู่ใกล้ๆเนี่ย Jumper เขาก็จะยิ่งมีความมั่นใจยิ่งสนุกกับการว่ายน้ำขึ้นไปอีก เริ่มสนุกแล้วค่ะ เริ่มตีน้ำคล่องขึ้นแล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งพี่เลี้ยงเขาก็จะลองปล่อยให้น้องว่ายน้ำเองดู เห็นแบบนี้แล้วเจ้าของก็รู้สึกสบายใจค่ะ คุ้มค่ากับการที่พาน้องมาว่ายน้ำจริงๆ น้องหมาเขาก็จะรู้สึกทั้งผ่อนคลายและได้สุขภาพที่ดี มีความสุขกลับบ้านไปด้วย ตอนนี้เขาก็เริ่มสนุกเริ่มมั่นใจเริ่มตีขานี่คล่องขึ้นแล้ว ลองว่ายเองดูบ้าง โดยพี่เลี้ยงเขาก็จะค่อยๆอยู่ใกล้ๆนั่นแหละค่ะ อ่าเนี่ยพอมองเห็นแม่ก็จะเริ่มแบบอยากขึ้นแล้ว เริ่มอยากชวนแม่ลงไปเล่นน้ำด้วยละ ถ้ามาว่ายน้ำที่นี่นะคะ หลังจากว่ายน้ำเสร็จเนี่ยเขาก็จะมีบริการอาบน้ำเป่าขน หรือว่าถ้าเกิดอยากตัดขนก็สามารถ request ได้เลย เขาดูแลครบวงจรเลย น้องหมาสามารถกลับมาสะอาดขนฟูขนหอมน่ากอดได้เหมือนเดิม พร้อมกลับบ้านได้อย่างสบายใจเลยค่ะ นี่ก็เป็นประสบการณ์น่าจดจำครั้งแรกของ Jumper เลยสำหรับการว่ายน้ำ น้องได้ทั้งความสนุกและสุขภาพที่แข็งแรงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Jumper แล้วก็ Cullen ได้ทำคลิปน่ารักน่ารักออกมา แล้วเจอกันใหม่นะคะ ครั้งหน้า บ๊ายบายค่ะ